สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรีค่ะ
กำลังจะไปดูชิมแปนซี
น้องอาจจะเห็นว่ากระเป๋าเราแบบเป็นตุ้งติ้งนะคะ รวมถึงผมเราที่ฟูสยายนะคะ น้องก็เลยอาจจะแบบว่าซุกซนอยากดึงเข้าไปดูนะคะ เราก็ไม่โกรธน้องนะคะ
อุ้ย
สำหรับน้องเพนกวินนะคะ ก็จะมีรอบปล่อยตัวนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีรอบปล่อยตัวเวลาไหนบ้างนะคะ จะได้ไปทันดูน้องๆปล่อยตัวออกมาจากห้องพักนะคะ เพื่อมาโชว์ตัวแล้วก็มากินอาหารค่ะ
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ เฮ้ยดูดิดูดิเฮ้ยก้มหน้าก้มตาเดินเอ้า ทางนี้อ่ะอ่ะเดินเดินดิเดินเร็ว เฮ้ยน้องคน เหมือนไล่เป็ดเลยอ่ะ
เราที่กำลังสงสัยนะคะ ว่าน้องตัวนี้ออกมาครึ่งตัวแบบนี้ทั้งหัวแบบนี้นะคะ จะเข้ากลับไปในกรงยังไงนะคะ
ที่หลังแม่ แม่หรือพ่อน่ะ
อันนี้ก็จะเป็นน้องคาปิบาร่านะคะ ตอนที่เราไปเนี่ยน้องยังตัวเล็กอยู่นะคะ เพิ่งคลอดออกมาค่ะ
รูจมูกมันปิดแล้วก็ดำน้ำอะเหรอ
จำชื่อน้องไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้คิดว่าน้องน่าจะโตมากแล้วค่ะเพราะว่าเราเองก็ไปมาหลายปีแล้วเหมือนกัน
แล้วมันลืมตาในน้ำ ดูเอ็นดูน้อง เอ็นดูน้อง อิ่มอ่ะมึงกินทั้งวัน อิ่มเลยกินทั้งวันกินทั้งวัน คือถั่วฝักยาวในปากยัง อุ้ยม้าลายแบบลายจริงๆอ่ะ เอาอย่าทะเลาะกัน ป่าป่าตัวไหนเป็นแม่มะลิ ป่าต้องรู้ดิ ไม่เป็นไร ขอบใจมาก เจอแม่มะลิของจริงแล้วหลังจากที่เราเข้าใจว่า <laughs> ว่าฮิปโปเมื่อกี้คือแม่มะลิ แล้วตามหาแม่มะลิ มาแล้ว ป่านี่คือแม่มะลิของจริงใช่ไหม
ใช่ตัวไหนคือแม่มะลิมีสามตัวตัวเล็กน่าจะลูก
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อุ้ยดุกดิก อุ้ยหางมันดุกดิกดุกดิกดุกดิก เฮ้ยตัวนี้แน่เลยตัวใหญ่อะ ตัวไหน ตัวนี้เหรอ สวนละมั่ง ที่ละมั่งไปนอนละมั้ง
จอดสักไกล
อันนี้ก็ อันนี้ก็คนละมั้ง <laughs> อุ้ย แต่ถ่ายแนวตั้งนะไอ้ถ่ายแนวนอน อันนี้เราอยู่ที่สวนละมั่ง มันเป็นละมั่ง ตัว มันจะดีดป่าวะถ้าเราจับตัวมันอะ ไปดีดปากนะคะละมั่งกำลังไปดีดปากป๋าป๋าหันหลังมา ไม่รู้ไปทำอะไรมา มันลงไปอยู่ในนั้น มันลงไปเหมือนเป็นแบบนี้เลยอะ เหมือนทำเหมือนว่าสัตว์ที่แบบหากินตามแม่น้ำลำคลองอะ นี่หรือว่ามันมันมันพักในนู้นเปล่า เจงพอแล้ว ยีราฟตัวนี้สูงเท่าน้าเลย <laughs>
และนี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศซึ่ง
ไปตรงนี้ดีกว่า
พวกเราเนี่ยได้ไปกันมานานหลายปีแล้วนะคะ ตอนนี้สวนสัตว์ก็กลับมาเปิดอย่างสมบูรณ์แล้วยังไงก็อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีค่ะ